สวัสดีค่ะน้องป.1 วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูปลาในวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ถึงหน่วยที่ 9 นะคะ เรื่องสระอุนะคะ ทีนี้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 52 นะคะลูก เด็กๆเดี๋ยวเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ความรู้เรื่องสระอุนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะ วิธีเขียนสระอุให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร เด็กๆดูนะคะ เขามีลูกศรโค้งให้เราดูนะคะ ม้วนหัวกลมๆแล้วก็ลากลงมานะคะ ต่อไปเขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เช่น ดออุดุ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น พลออุพลุ ต่อไปพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น เรียกว่าตัวสะกด เช่น ยออุงอยุง บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น คอลออุมอคลุม เด็กๆดูหน้า 53 นะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านตามคุณครูเลยนะคะลูก คำแรก ยออุยุ พออุดอพุธ คออุนอคุณไม่โทคุ้น หอนออุนอหนุน ปลออุกอปลุกนะคะ ทีนี้ด้านล่างนะคะลูกให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะจออุจุ พออุพุ ดออุดุ พออุผุ ชออุฉุ ขออุดอขุด บออุยอบุญ นออุงอนุงไม่เอกนุ่ง ออุนออุนไม่เอกอุ่น คออุมอคุมไม่โทคุ้ม หอลออุมอหลุม หอมออุนอหมุน คอลออุกอคลุก กอลออุมอกลุ่มไม้เอกกลุ่ม ขอลออุยอขุยไม้เอกขลุ่ย พออาพา ยออุยุ พายุ จออุจุ ลออาลา จุลา ปอลออาปลา ดออุกอดุก สออุขอสุก ดออีดี สุขดี กวอาดอกวาด ฝออุนอฝุนไม้เอกฝุ่น ฟออุงอฟุงไม้โทฟุ้ง กวาดฝุ่นฟุ้ง สออุมอสุม ทออุมอทุม พออุมอพุมไม้เอกพุ่ม มอไอไมไม้โทไม้ สุมทุมพุ่มไม้ หอยออุดอหยุด จออุดอจุด พอลออุพลุ หยุดจุดพลุ ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า 54 ถึงหน้า 56 นะคะ อันนี้ไม่ยากเลยกิจกรรมที่2นี้หน้า 54 ให้นักเรียนเขียนสระอุตามเส้นประแล้วฝึกอ่านคำนะคะ เขามีสระอุมาให้นักเรียนเขียนตามเส้นประอย่างเดียวนะคะคำแรกวออาวอเวาไม้เอกว่าวจออุจุลออาลาว่าวจุลา มออะงอมังคออุดอคุดมังคุด กออุกุหอลออาบอลาบกุหลาบ นออำนำไม้โทน้ำพออุพุ น้ำพุ ทออุทุรอเอียนอเรียนทุเรียน ถออุงอถุง ยออามอยามไม้เอกย่ามถุงย่าม แบบฝึกหัดต่อไปก็ไม่ยากนะคะลูกเขาให้นักเรียนเติมตัวสะกดแล้วฝึกอ่านนะคะแถวแรกเขาให้เด็กๆเติมตัวกอไก่ แถวที่สองงองู แถวที่สามนอหนูแถวที่สี่ดอเด็ก แถวที่ห้าบอใบไม้ แถวที่หกมอม้านะคะเด็กๆเติมแล้วก็เด็กๆก็ฝึกอ่านได้เลยนะคะลูกไม่ยากค่ะ ต่อไปนะคะ หน้า 55 กิจกรรมที่ 4 ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์ให้คำมีความหมายนะคะ ภาพแรกเป็นภาพกุ้งแห้ง เด็กๆลองสะกดนะคะลูก กออุงอกุง ไม้โทกุ้ง หอแองอแหงไม้โทแห้ง กุ้งแห้ง ทออุงอทุงไม้เอกทุ่ง นออานา ทุ่งนา คำต่อไปค่ะ ออุมออุมไม้โทอุ้ม ลออูกอลูก อุ้มลูก เติมวรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไปกออางอกลาง มออุงอมุงไม้โทมุ้ง กลางมุ้ง ไม้โทนะคะ ต่อไปตออุมอตุมไม้เอกตุ่ม นออำนำไม้โทน้ำ ตุ่มน้ำ คำสุดท้ายค่ะ ตออุมอตุมไม้โทตุ้ม หออูหู ตุ้มหูนะคะ เติมวรรณยุกต์โทค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่ 5 หน้า 55 นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนเขียนคำสระอุจากภาพแล้วฝึกอ่าน ภาพแรกเด็กๆดูเขาชี้ลูกศรไปที่ ผงจุกนะคะ เราก็สะกด จออุกอจุกนะคะ ภาพต่อไปนักเรียนเห็นเป็นอะไรคะลูก เวลาหลังฝนตก รุ้งนะคะลูก รออุงอรุงไม้โทรุ้งนะคะ อันนี้เด็กๆรู้จักหรือเปล่าเอ่ย ตามร้านขายเสื้อผ้าเขาจะมี หุ่นนะคะ ยืนเพื่อที่จะใส่เสื้อผ้าไว้โชว์นะคะ หออุนอหุ่นไม่เอกหุ่นค่ะ เติมไม่เอก ต่อไป ถออุงอถุง สุดท้ายสอมออุดอสมุดนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนไปนะคะลูก กิจกรรมต่อไปเขาให้เด็กๆคัดคำตามเส้นประ อันนี้ง่ายมากเลย ก่อนจะคัดคุณครูจะพาเด็กๆอ่านก่อนนะคะลูก บออุกอบุก รออุกอรุก บุกรุก คำต่อไปค่ะ ปออุกอปุก ปออุยอปุย ปุก ปุย บออุยอบุญ คออุนอคุณ บุญคุณ คำสุดท้ายค่ะ คออุยอคุย ฟออุงอฟุงไม่โทฟุ้ง คุยฟุ้ง เดี๋ยวเราดินสอให้แหลม แล้วก็คัดให้ตรงเส้นประนะคะ ต่อไป กิจกรรมที่ 7 เขาให้นักเรียนเขียนชื่อของใช้ในบ้าน ที่ ใช้สระอุมา2ชื่อ นักเรียนนึกถึงอะไรได้บ้างนะคะ กระบุง เด็กรุ่นนี้หนูอาจจะไม่รู้จักหนูต้องถามคุณพ่อคุณแม่นะคะว่ากระบุงเป็นยังไงนะคะเขาใช้ไม้ไผ่มาสานนะคะต่อไปกระปุก เช่นกระปุกออมสินเด็กๆรู้จักใช่ไหมคะอ่านเติมลงไปเลยนะคะ สุดท้ายกิจกรรมที่ 8 ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอุ สระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น ไม่ยากนะคะเด็กๆถ้าหนูเรียนรู้ตั้งใจเรียนรู้ตั้งแต่แรกนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมีเฉลยให้ทุกครั้งนะคะแต่ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าอยากให้เด็กๆทำเองก่อนนะคะหนูมาดูเฉลยนะคะ อันไหนที่ผิดหนูสามารถแก้ไขได้นะคะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วถ้าไม่ผิดก็ส่งงานได้เลยแต่ถ้าผิดก็แก้ไขนะคะ หนูสามารถส่งงานได้ในไลน์ภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ วิชาภาษาไทยเรียนเรื่องสระอุก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ